สวัสดีครับแฟนๆ YouTube Channel ดูมวย by ใหญ่ลำนารายณ์นะครับในเทปนี้เราจะพาไปชมผลงานของเพชรมรกตเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับในช่วงที่เจ้าตัวนี้ยังไม่ได้เป็นแชมป์ของวันแชมเปี้ยนชิพครับโดยในไฟต์นี้ครับโคจรมาเจอกับนักชกชาวฝรั่งเศส มาติดตามรับชมกันครับเพชรมรกตได้ชื่อว่าเป็นจอมเข่าแข็งแรงอีกรายของประเทศครับแต่ไฟต์นี้ครับเจอกับมวยฝรั่งเพราะฉะนั้นมีแต่เข่าคงไม่เพียงพอต่อความต้องการอย่างแน่นอน มาติดตามรับชมครับว่าไฟต์นี้นี่เพชรมรกตจะงัดเอาทีเด็ดทีขาดอะไรมาใช้รับประกันว่าสะใจอย่างแน่นอน ก่อนรับชมมวยคู่นี้ครับฝากกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามกดแชร์ช่องนี้ด้วยนะครับในช่องยังมีคู่มวยมันๆอีกเยอะครับ มาที่รายการนะครับศึกโฟนิกครั้งที่เจ็ดครับจัดขึ้นวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน ปี สองพันสิบแปด หรือตรงกับปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดครับที่ภูเก็ตประเทศไทย นักมวยไทยของเราครับเจ้าของฉายาจอมเข่าจากอุบลราชธานีครับเพชรมรกตเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับไฟนี้เจอกับทางด้านของโมเมดโซเน่ครับนักชกผิวสีชาวฝรั่งเศส กติกามวยไทยเต็มรูปแบบนะครับพิกัด หกสิบเจ็ดจุดหก กิโลกรัมกำหนด ห้ายกครับ ข้อมูลจำเพาะข้อมูลส่วนตัวทั้งคู่นะครับ เพชรมรกตกางเกงดำนะครับอายุ ยี่สิบสี่ ปีครับสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรครับ โซเน่นักชกฝรั่งเศส กางเกงแดงครับ ยี่สิบสาม ปีนะครับอายุ อายุจะอ่อนกว่าทางด้านเพชรมรกตปีหนึ่งนะครับในขณะที่ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เซนติเมตรครับ ส่วนสูงได้เปรียบนักมวยไทยเราสามเซนติเมตรครับ แต่ดูมุมนี้เหลี่ยมนี้ดูเหมือนว่า ข้อมูลจากตัวเลข ทางด้านนักชกชาวฝรั่งเศสจะได้เปรียบเราสามเซนก็จริงนะครับแต่ดูเหมือนจะไม่แตกต่างเท่าไหร่นะครับ นี่ครับหวดซ้ายยาวๆครับเพชรมรกตหวดไปหนึ่งที พยายามคืนขวาครับ บังครับ เพชรมรกตนะครับมีดีกรีเป็นเจ้าของแชมป์ลุมพินีสองพิกัดรุ่นครับ หนึ่งร้อยห้าปอนด์รุ่นมินิฟลายเวทนะครับหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ซูเปอร์เฟเธอร์เวท แชมป์ประเทศไทยในพิกัดรุ่นหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ครับรุ่นซูเปอร์ไลท์เวทและรุ่นซูเปอร์แบนตัมเวทหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ครับแชมป์เวทีมาตรฐานนี่สี่เส้นเลยนะครับ นี่พยายามจะเดินเข้าหาครับเพชรมรกตนี่ ปกติในมวยเข่านะครับแข็งแรงครับจับตี ไฟนี้ดูเหมือนว่าจะเน้นจังหวะฝีมือครับนะครับต่อยหนึ่งสองกระแทก หมัดซ้ายไปหนึ่งทีครับ ขวาหน้าถีบครับ ตัวนี้ก่อนหน้าจะมาเจอเพชรมรกตก็ชนะคะแนนสิงห์สุริยามรัตนประดิษฐ์มาแล้วครับ ชนะคะแนนพยัคฆ์สมุยลูกเจ้าพ่อลงต้มแล้วก็ชนะคะแนนนพกิจก่อกัมปนาทมาแล้ว นพกิจนี่มีดีกรีเป็นอดีตแชมป์ของราชดำเนินมาแล้วนะ โดยชนะนักมวยมีชื่อจากประเทศไทยมาแล้วสามรายครับ เดินกดดันเพชรมรกตไปเรื่อยนะครับ โซเน่ครับโอ้ยโดนครับแข้งซ้ายยาวๆครับ ซ้ายถีบครับ แม่แกรักษาจังหวะรักษาระยะดีจริงๆครับเพชรมรกต แม้ว่าจะ ชกในทรงตั้งรับก็จริงครับ อย่างเดินครับแม่เตะหลุดครับ ขยับหาจังหวะไปเรื่อยครับสำหรับโซเน่ครับ ขึ้นขวามาทีครับ ติดบังเนี่ยฮะ กดนะครับคืนซ้ายอุ้ยจังหวะนะครับเกี่ยวโอ้โหเกือบล้มครับ ยังเป็นยกแรกอยู่ครับ นักมวยไทยก็ชกเหมือนทรงแหม ดูเชิงครับตั้งรับไปก่อน ขยับเข้าหาครับโซเน่ ทีบ ทีบไม่โดนครับ แอกยับครับ ทางด้านของเพชรมรกตนี่ออกแข้งรบกวนตลอดครับโดยเฉพาะแข้งซ้ายครับทั้งถีบทั้งเตะครับ โซเน่นี่ถึงถ้ายืนอยู่ในระยะทำการครับก็เนี่ยครับจะโดนทั้งแข้งซ้ายครับหนึ่งที เรียกว่ารักษาระยะดีครับนักมวยไทยของเราครับอุ้ยจังหวะนี้ครับทิ้งขวาครับทิ้งแบบเรียกว่าสุดไหลเลยนะครับสำหรับเมโซเน่ครับ อย่างเดินครับโซเน่ ความพยายามที่ไหนความสำเร็จก็น่าจะอยู่ที่นั่นครับโซเน่แกคงจะคิดอยู่งี้ครับ โดนแข้งขวาไปหนึ่งทีครับจับในครับ นั่น ปรากฏนี้ก็ จอมเข่าครับดูครับเอ้าแม่เหลี่ยมนี้ครับโดนโซเน่บิดล้มไปครับ ดอกนี้ไม่เจ็บตะเขินนะครับถือว่าเสียหน้านักมวยไทยเราเสียหน้าพอสมควรครับ จอมเข่ามาโดนทางด้านของนักมวยฝรั่งบิดล้มได้ครับซ้ายครับ จังหวะสองถีบครับโอ้เอาคืนทันควันครับโซเน่นี่พยายามจะ เกี่ยวแล้วก็ยกเทครับปรากฏว่าโดนทางด้านของนักมวยไทยเราถีบจังหวะที่สองครับ เรียกว่าไงท้องไงไส้ไปครับ ขยับออกซ้ายไปหนึ่งทีครับหมดยกครับ ยกแรกก็จบลงไปครับ มาดูที่มุมของโซเน่ครับมุมแดงครับ เป็นอดีตแชมป์ลุมพินีชาวฝรั่งเศสอีกรายครับ นั่นคือ ดาเมียนอลามอสครับหรือดาเมียนควายทองยิมครับอดีตเจ้าของแชมป์ลุมพินีในรุ่นหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์นะครับ คนแรกก็ซารีมูราดครับหรือซารีกูแดครับ ก็เป็นอดีตเจ้าของแชมป์ในรุ่นหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์เช่นกันครับ เมียนในคนที่สองครับอุ้ยจังหวะครับเดินไล่ใหญ่เลยครับ นักมวยไทยสับหนึ่งที เดินจี้ครับเดินติดครับแหม่หนังเปลี่ยนม้วนเลยครับ อยากยกที่แล้วนี่ถอยติดเชือกหลังติดเชือกมายกนี้สับครับโอ้สับอุ้ยดอกนี้ครับแม่ฟันกาวตายจริงครับเพชรมรกต ขวางแล้วแทงขวางแล้วเสียบโอ้ยเลือดครับเลือดเลือดมาแล้วครับ โอ้ได้เลือดแล้วครับตอนนี้ แม่น่าจะเป็นศอกกลางกระบาลเมื่อสักครู่ครับอุ้ยจังหวะครับกระโดดจะฤาษีบทยาครับ กรรมการยุติการชกชั่วคราวนะครับก็เรียกให้ทางแพทย์สนามขึ้นมาดูแผลแตกครับ โอ้เหมือนเลือดจะไหลมากเหลือเกินครับแล้วก็ แตกบริเวณกลางศีรษะครับกลางกระบาลนะครับกลางเหม่งเลยครับ เลือดไหลเยอะเหลือเกินครับ แม่น่าจะตัวเองก็เหมือนกับว่าถ้าชกต่อเนี่ยมันจะลำบากครับเรียบร้อยครับ กรรมการยุติการชกครับนี่ครับโชว์ศอกด้วยครับว่าศอกนี้แหละครับสับกลางกระบาลครับเรียบร้อยครับ ก็เพชรมรกตครับเป็นฝ่ายเอาชนะ ที เค โอ ไปในยกที่สองครับ แม่เพียงแค่สามสิบวินาทีแรกครับของยกที่สองนะครับ ดูภาพช้าครับสับไปหนึ่งทีครับแม่อาจจะโดนไม่เต็มครับดอกนี้ครับแต่ดอกนี้ครับโอ้ยกลางกระบาลครับเพราะว่าทางเมซูเน่นะครับแกก้มศีรษะรับพอดีครับ ก็รอชูมืออย่างเป็นทางการครับ จากยกแรกที่ชกจังหวะสองเน้นตั้งรับเน้น แม่รอดูสถานการณ์ครับ พอเปิดเกมเล่นเกมในยกที่สองครับแกก็โชว์ฟอร์มได้เรียกว่า แม่สวยสดงดงามครับใช้นาทีทองได้ไม่เปลืองครับ ก็เป็นฝ่ายชนะน็อกไปในยกที่สองครับคว้าแชมป์ของ โฟนิกไฟท์ในพิกัดรุ่นหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าปอนด์ไปครองได้สำเร็จนะครับ รับชมจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วแฟนๆคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์ Subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามครับเป็นการแจ้งเตือนเวลามีคลิปวิดีโอใหม่เข้ามานะครับอย่าลืมนะครับแชร์เพื่อนรับชมกันด้วยทางช่องเรายังมีมวยสนุกๆอีกเยอะครับ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกการติดตาม น่าพบกันใหม่สวัสดีครับ